ส่วนที่เบตงมีการเปิดรับบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมค่ะ กู้ภัยมุสลิมเบตงเปิดรับบริจาคสิ่งของนำช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดยะลาและในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ค่ะ ที่สมาคมกู้ชีพกู้ภัยมุสลิมเบตง ถนนสุขยาง ตำบลเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา อาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยมุสลิมเบตง ได้ตั้งโต๊ะเปิดรับบริจาคสิ่งของนำไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดยะลา และในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีทั้งหน่วยงานราชการ ภาคเอกชน ห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทต่างๆ และพี่น้องประชาชน นำเครื่องอุปโภคบริโภค ข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ มาร่วมบริจาค เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน และได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก จนทำให้เกิดน้ำท่วมบ้านเรือนค่ะ
โดยนายโยธินประชามติรัฐหัวหน้าชุดปฏิบัติการกู้ภัยมุสลิมเบตงเปิดเผยนะคะว่าสมาคมกู้ชีพกู้ภัยมุสลิมเบตงได้ร่วมกันกับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเบตงค่ะเปิดรับสมัครสิ่งของที่จำเป็นทั้งข้าวสารอาหารแห้งยารักษาโรคเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆในวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมาเพื่อที่จะนำไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในจังหวัดยะลาแล้วก็จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยในวันศุกร์นี้ค่ะวันศุกร์ที่ 4 มีนาคมอาสาสมัครกู้ภัยจะนำสิ่งของที่ได้รับบริจาคทั้งหมดไปมอบให้กับพี่น้องผู้ที่ประสบภัยเพื่อเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นโดยจะนำสิ่งของค่ะไปมอบให้กับผู้ที่เดือดร้อนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลการช่วยเหลือเข้าถึงยากลำบากเป็นอันดับแรกก่อนหรือยังไม่มีหน่วยงานใดนะคะเข้าไปช่วยเหลือในส่วนนี้ค่ะ
ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถร่วมบริจาคสิ่งของช่วยเหลือ และสามารถร่วมบริจาคได้ที่ที่ทำการสมาคมกู้ชีพกู้ภัยมุสลิมเบตง หรือโทรที่ 073720169 หรือ 0980131873 ค่ะ